พี่ฟี่พี่ฟี่ Xpander คันนี้โปรโมชั่นอะไรคะเนี่ย
โปรโมชั่นคันนี้นะคะ ได้โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และยังผ่อนเพียง หกสิบ งวดด้วยนะคะ
โอ้โห แล้วลูกค้าคันนี้ เอฟ ซี จากที่ไหนคะพี่
จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะ พี่เบนนะคะ จองออนไลน์กับเราเข้ามาด้วย
โอ้โห ดีมากเลย และสำหรับโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี้ได้อะไรบ้าง พาชมหน่อยได้ไหมคะ
มาดูกันเลยค่ะสำหรับโปรนี้นะคะ เราจัดพิเศษให้กับลูกค้าของเราเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ พี่เบนของเราเลือกเป็นโลโก้โครเมียมแบบนี้เลยนะคะ และเรายังจัดกล้องรอบคันค่ะ ให้กับพี่เบนด้วยเพื่อเพิ่มความปลอดภัยเวลาขับขี่ด้วยนะคะ และสำหรับสเกิร์ตชุดนี้ค่ะ พี่เบนเลือกเป็นของ Vision ซึ่ง Vision ตัวนี้นะคะ เขาจะมีไฟ daylight ด้านข้างและเวลาลูกค้าสตาร์ทรถนะคะ ไฟ daylight ตรงนี้นะคะ ก็ยังติดให้กับลูกค้าด้วยค่ะ มาดูกันที่ด้านข้างกันต่อนะคะสำหรับกล้องรอบคันนะคะ เรายังติดที่หูกระจกซ้ายขวาให้กับลูกค้าของเราด้วยนะคะ ซึ่งกล้องตัวนี้นะคะ บอกเลยมีความพิเศษมากๆเลยลูกค้าสามารถดูบันทึกการขับขี่ย้อนหลังได้ด้วยนะคะ และต่อมาในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ค่ะ เราใช้เป็นเกรดพรีเมียมแบบตรงรุ่นเลยให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมเพจโลโก้ Xpander ด้านข้างด้วย และในส่วนของฟิล์มค่ะ เรายังให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะรับประกันให้ลูกค้าถึง เจ็ด ปีค่ะ และยังเคลมได้ทั่วประเทศด้วยนะคะ ส่วนเบ้ามือจับค่ะ เราให้เป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นเบ้ามือเทพของเรานั่นเอง เป็นสีดำเงานะคะ และมีเพจโลโก้ Xpander HEV สีฟ้า ตัวนี้นะคะ เรามีสีฟ้าแล้วก็สีแดงให้ลูกค้าเลือกด้วยค่ะ
ขอดูสเกิร์ตด้านข้างด้วยหน่อยพี่
มาเลยค่ะสำหรับสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกค่ะ Vision นะคะของเราเนี่ยเขาจะตัดเป็นสีเทาดำนะคะ ซึ่งเข้ากันกับตัวรถมากๆเลย มาพร้อมตรงนี้เลยนะคะ โดดเด่นมาด้วยสไตล์ของ Vision เลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้สเกิร์ตนะคะ แบบคันนี้ดูคันนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อ ถ้าใครชอบแบบสายหล่อแต่ง clean ดูคันนี้เป็นตัวอย่างได้เลยใช่ไหม
ใช่เลยเพราะว่าคันนี้นะลูกค้านะคะอยากได้แบบหล่อเท่นะคะ หรือลูกค้าอยากได้แบบสีแดงหรือ
ทรงสปอร์ต
อ่าทรงสปอร์ตคาดแดงคาดฟ้านะคะ สามารถแจ้งกับเราได้เลยค่ะ
อ่า อันนี้คือเราออกแบบได้ตามความต้องการของเราเลย
ถูกต้องค่ะชุดแต่งนะคะเราแต่งตามใจลูกค้าแล้วก็ตามการใช้งานของลูกค้าด้วยนะคะ
อ่า
หลายๆท่านอาจจะสอบถามเข้ามาว่าทำไมโปรโมชั่นการแต่งรถนะคะ ไม่เหมือนกัน ต้องบอกว่าการแต่งรถของเรานะคะ เราจะเน้นตามความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก
แล้วใช้ของพรีเมียมไหมพี่
ถูกต้องใช้ของพรีเมียมทั้งหมดเลยนะคะ รับประกันชิ้นงานให้ทุกชิ้นด้วยนะคะ และสำหรับด้านท้ายของเรานะคะ สเกิร์ตชุดนี้ค่ะ เขาจะเป็นท่อเหลี่ยมแบบท่อคู่นะคะ ตัวนี้เป็นท่อหล่อค่ะ ช่วยเพิ่มความสปอร์ตในด้านท้ายของตัวรถได้ดีมากๆเลยค่ะ
แล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมพี่
ในส่วนของด้านท้ายนะคะ เรายังติดเซ็นเซอร์ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ตัวนี้เราให้ไปทั้งหมด สี่ จุดนะคะ เขาจะทำงานร่วมกับกล้องหน้ารถด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาลูกค้าถอยจอดจะมีเสียงสัญญาณเตือนให้กับลูกค้าด้วยค่ะ
หมดยัง
ยังไม่หมดมาต่อกันที่ภายในนะคะ
มีอะไรอีก อ๋อ โอเค
มาต่อกันที่ภายในนะคะสำหรับภายในของเรานะ เรายังเปลี่ยนหน้าจอด้านหน้านะคะ เป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ
แล้วดูหนังได้ไหมพี่หน้าจอตัวเนี้ย
ตัวนี้สามารถดู Netflix ได้ดู YouTube ได้ด้วยนะคะ
อ๋อขณะขับขี่ภาพไม่ตัดเลย
ไม่มีตัดแน่นอนค่ะค่ะ เพราะจอของเรานะคะ เราใช้เป็นเกรดพรีเมียมตรงรุ่นด้วย
ให้สเปคเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ให้แรมสี่ลูกค้าไปเลยค่ะ
โอ้โหลื่นปื๊ด
แน่นอนไม่มีสะดุดนะคะ
<laughs>
เวลาลูกค้าเดินทางต่างจังหวัดนะคะ สามารถเพลิดเพลินตลอดการเดินทางเลย
แล้วที่สำคัญดูสองหน้าจอได้ด้วย
ถูกต้องนะคะ สามารถดู map ด้วยแล้วก็ดู YouTube ด้วยนะคะ ตัวนี้สะดวกสบายมากๆเลย ต่อมานะคะ เดี๋ยวแนะนำลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ เรายังเพิ่ม Quick Charge ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ สามารถชาร์จแบตได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ในส่วนของพรมค่ะ ตัวนี้นะคะ เราก็ติดตั้งให้ด้วยนะคะ พรมตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้ง สิบสาม สีด้วยกันเลย และยังมีเพิ่มความพิเศษในตัวรถนะคะ เราเพิ่มไฟสองเท้าให้กับลูกค้าด้วยค่ะ
แล้วสำหรับ Xpander นี่โปรไหนขายดีที่สุด
มาแรงตอนนี้นะคะ ต้องเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะลูกค้า เพราะตอนนี้นะคะ เราจัดโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และยังได้ชุดแต่งรอบคันแบบนี้ด้วย ย้ำลูกค้าอีกนิดนึงนะคะ โปรโมชั่นเราจะมีหลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือเป็นโปรโมชั่นพร้อมชุดแต่งจัดเต็มนะคะ หรืออีกแบบหนึ่งลูกค้าอยากซื้อสดนะคะ เราก็มีค่ะสำหรับโปรซื้อสดนะคะ บอกเลยว่าส่วนลดของเราเยอะแน่นอน ลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ อยากให้ทักเข้ามาพูดคุยกับเพจของเราก่อนเลยมิตซูโปรปังท๊อฟฟี่เมย์นะคะ ตอนนี้นะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงบ้านด้วยค่ะ และก่อนจบคลิปนี้ไปนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจของเราไว้ด้วยนะคะ และโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ รอติดตามกันในคลิปต่อไปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ